พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตรหนักว่าการพัฒนาการศึกษาของเยาวชนเป็นรากฐานที่สำคัญของการพัฒนาประเทศชาติจึงมีพระราชประสงค์ที่จะขยายโอกาสทางการศึกษาของเยาวชนในชนบทด้วยการจัดการศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียมถ่ายทอดสดการเรียนการสอนวิชาต่างๆจากโรงเรียนวังไกลกังวลอำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ที่ปรับปรุงพัฒนาจนเป็นโรงเรียนตัวอย่างไปยังโรงเรียนประถมศึกษาและมัธยมศึกษาในชนบทห่างไกลที่ขาดแคลนครูกว่า3000แห่งทั่วประเทศรวมถึงเผยแพร่ความรู้ไปสู่ประชาชนที่ใฝ่ใจในการเรียนรู้แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์และยังเผยแพร่ไปยังประเทศเพื่อนบ้านใกล้เคียงด้วยการศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียมจึงเป็นรูปแบบการศึกษาที่มุ่งสนองพระบรมราโชบายที่ว่า ให้อบรมบ่มนิสัยนักเรียนให้เป็นคนดีมีเมตตาการุณาให้นักเรียนทุกคนตั้งใจเรียนจนสุดความสามารถเมื่อเรียนจบถึงระดับใดแล้วสามารถนำวิชาความรู้ไปประกอบอาชีพเลี้ยงตนได้การศึกษาระบบทางไกลผ่านดาวเทียมออกอากาศครั้งแรกเมื่อวันที่5ธันวาคมพุทธศักราช2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานเงินจำนวน50ล้านบาทเป็นทุนประเดิมตั้งมูลนิธิการศึกษาทางไกลผ่านดาวเทียมขึ้นและพระราชทานคำแนะนำที่เป็นประโยชน์อีกมากมายเช่นเรื่องการจัดแสงสว่างในห้องเรียนเครื่องบันทึกการเรียนการสอนในวิชาที่ยากโดยเฉพาะเรื่องตารางการเรียนการสอนให้มูลนิธิจัดพิมพ์ให้พร้อมและส่งไปยังโรงเรียนปลายทางก่อนเปิดเทอม เพื่อจะได้จัดเรียงอุปกรณ์การเรียนการสอนไว้ล่วงหน้าขณะเดียวกันทรงติดตามรายการและพระราชทานคำแนะนำโดยตลอดทั้งการปรับปรุงเนื้อหาด้านวิชาการและครูผู้สอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดทำรายการสารคดีโทรทัศน์เพื่อการศึกษาขึ้นพระราชทานชื่อรายการว่าศึกษาทัศน์หรือ quest for knowledge เนื้อหาของรายการนี้มีทั้งโครงการตามพระราชดำริ งานด้านการส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมพัฒกรรมขนธรรมเนียมประเพณีภูมิปัญญาชาวบ้านในแต่ละท้องถิ่นและเทคโนโลยีด้านต่างๆโดยให้นักเรียนจากโรงเรียนวังไกลกังวลเดินทางไปทัศนศึกษาและเรียนรู้เรื่องราวต่างๆจากสถานที่จริงได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริงซึ่งจะทําให้นักเรียนมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขึ้นมีพระราชดำรัสแก่เจ้าหน้าที่ที่ผลิตรายการว่า เราต้องให้เด็กรู้จักใช้มือทำรรนอกจากนั้นยังมีพระมหากรุณาธิคุณพระราชทานพระบรมราชวรโรกาสให้นักเรียนโรงเรียนวังไกลกังวลตามเสด็จพระราชดำเนินไปที่โครงการอ่างเก็บน้ำเขาเต่าและโครงการฝนหลวงทรงสอนและส่งอ,อธิบายเรื่องราวต่างๆของโครงการพระราชทานแก่นักเรียนด้วยพระองค์เองคุณค่ามหาศาลของการศึกษาเรียนรู้นี้ เกิดขึ้นด้วยพระมหาการุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเห็นความสำคัญของการศึกษาดังพระบรมราชโชบายที่ว่าการศึกษาตลอดชีวิตจะเป็นประโยชน์ทั้งส่วนตัวและประเทศชาติสืบไป